แย่แล้วสิ พวกเราไปขโมยอาหารพวกพิกกี้ แล้วมันวิ่งตามมาเป็น กองทัพเลยพวกต่อตอร์ปิโดจะรอดกันไหมเนี่ยอ๋อทุกคนตอนนี้นะครับ
Oh my god.
คนเยอะมากๆเลยนะครับ นี่คือเราแฟนคลับนะครับ เราหลอกเหล่าแฟนคลับมาโดนเจ้าพิกกี้เขมือบ <laughs>
เดี๋ยว
หลอกแฟนคลับ
ก็คือ <laughs> ใช่ แล้วก็ให้พิกกี้มากินเนี่ยแล้วเราก็รอดไงเจ้าหมีเป็นไงแผนที่ดีวะ
อ๋อแผนเหยื่อล่อใช่ไหม
หลอกแฟนคลับแล้วโดนพิกกี้กินนี่เอง
<laughs>
ดีดีเจ้าต่อเนี่ย
นี่อ่ะพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวพิกกี้มาอย่างนี้ แล้วเราก็วิ่งหนีแล้
วิ่งเลยเจ้า
ว
ไปเลยโกย
ต่อวิ่งเลยวิ่งเลย
รอ
นะ
นี่อาหารย่อได้นะนี่เนี่ย
ด้วย
ไปแล้วโอ้โหดู
ไปแล้ว
พิกกี้มาเต็มเลย
ทำไมพิกกี้มันเยอะจังเลยอ่ะดูดิ
โอ้เต็มเลยเต็มเลย
ชึบนี่เราต้องกระโดดด้วยนะข้างหน้าเนี่ยนี่มีเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์
นี่ไปแล้วเนี่ยกินโชว์เลยกินโชว์เจ้าพิกกี้
ชึบ
แน่จริงไว้มันโดดมาได้ไปเลย
คือตอนเนี้ย ที่มันตามเราเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่า
เพราะว่าเราขโมยเบอร์เกอร์มันไงล่ะนี่ไง
โอ้โห
นี่ไงอุ้ยโดดโดดโดดก่อนฟิ
ชึบ
วหลบหลบหลบอุ้ยมันมาใกล้แล้วจะต่อตอร์ปิโดข้างหลังก็เป็น ฝูงเลยนะ
Oh my god.
เอ้ยอย่าลืมกระโดดนะทุกคนมันมี obby ด้วยตรงเนี้ย
ทำไมพิกกี้มันเริ่มเหลือน้อยแล้วอ่ะพี่ต่อ
ใช่
ใช่เพราะมันจะแคบขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เราอ่ะต้องเร่งความเร็ว speed ขึ้นไปให้สูงสุดบนหอคอยนี้
โอ้
ใช่เจ้าหมีแกอยู่ไหนละชึบ
ฉันอยู่ข้างหลังกำลังวิ่งอยู่
ฉันอยู่กับคุณยายเนี่ย
อีฉันตก
ใช่ฉันอยู่กับเจ้าต่อตอร์ปิโดแต่ว่าต้องคอยระวังหน้าระวังหลังนะหลังคือระวังพิกกี้ส่วนข้างหน้าระวังอุปสรรค obby
ใช่เอ้ยเดี๋ยวนะพิกกี้นี่ของใครอ่ะของแกนี่หรือว่าของฉันเนี่ย
ไม่รู้เอ๊
อ้าว
ยายโดนมันตะปบไปแล้ว
ถ้าเป็นของเรามันจะมีเหมือนขอบตัวแดงๆเจ้าต่อว่ายลน
พี่ต่อผมกำลังมาแล
อุ้ย เฮ้ย้เจ้าหมี
วว้ายไปแล้ว
ไหนแล้วพิกกี้แกอยู่ไหนอะ
นี่ ไม่รู้อยู่ข้างล่างมั้งหนีไปก่อนแล้ว
ตัวนี้ปะตัวนี้ปะ
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
พิกกี้ฉัน
แล้วรีบมา
ว้ายพิกกี้ฉันติดได้สบายมากเลย
แล้วพี่ต่อรีบมาแล้วพี่กี้จะตามหมีมาแล้ว
ได้ฉันกำลังตามแกไปอยู่อุ้ยได้เหรอพิกกี้ของแก
ใช่พี่กี้หมีเอง
แกต้องสลัดมันให้ออกให้ได้เหมือนฉันน่ะ
ฉันไม่สลัดได้ไหมฉันสเต็กได้ไหมอ่ะฉันไม่ชอบกิน้ผัก
ได
พวกแกหิวกันเหรอ
ถ้าแกไม่อยากให้มันตามอ่ะแกก็คืนเบอร์เกอร์มันไปซะเจ้าหมี
ไม่ฉันจะเอาเบอร์เกอร์ไปจุ่มหมาล่าก็กิน
เดี๋ยวมันมีด้วยเหรอเบอร์เกอร์หมาล่า
รสชาติอร่อยเหาะเลย
ตอนนี้
ตอนนี้ เราถือเบอร์เกอร์ได้เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์เบอร์เกอร์เข้าได้นะครับ
ใช่จะเป็น KFC McDonald's พิซซ่าฮัทหรืออะไรก็ตาม
ใช่สปอนเซอร์เข้าได้นะครับเดี๋ยวให้แกนี่กินด้วยจมูกโชว์
เป็นครั้งแรกที่เราเล่นแล้วเราไม่ตายเลยปะ
ใช่ใช่ใช่เราเล่นเรายังไม่ตายเลยดูดิเราเป็นอมตะ immortal บอกเลย
เราเล่น tower ปกติเราจะแพ้นะเจ้าหมี
ใช่อุ้ยดูข้างหน้าดิประตูอะไรอ่ะ
เราหลอกแฟนคลับไม่ได้อะแฟนคลับไม่โดนกินเลยอะเจ้าหมี
ใช่แฟนคลับยังไม่โดนกินเลยอ่ะ
อุ้ยชนะแล้วนี่ไงเย
ใช่เราชนะแล้วเย้
้ นี่ครับสบายสบาย
หนึ่งรอบแล้วยี่ยี่ยี
ถึงเส้น
โอ้ยอะ
่
ชัยแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดอ่ะ
พิกกี้มันกินฉันได้ไงอ่ะมันออกมาข้างนอกได้ด้วยอ่ะเนี่ยมันสามารถออกมาจากตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวดูนะไหนพิกกี้พิกกี้อยู่ไหนนี่ไงพิกกี้ตามมาใช่ปะแล้วมันก็ออกจากตรงนี้ได้ดูนะมันออกมาหน้าล็อบบี้ได้อ่ะ
โอ้ใช่มัน
โอ้
ว้าย
วิ่งตามออกมาเลยอ่ะ
โหนี่ไงมันมาหน้าล็อบบี้ด้วยว้ายตายแล้ว
นี่นี่นี่ให้มันติดให้มันติดเข้ามาไม่ได้หรอกเจ้าพิกกี้ help help ช่วยฉันด้วยชึบนี่
<laughs>
ปีนต้นไม้ได้ปะหุ้ยปีนไม่ได้
เป็นลิงเหรอพี่ต่อปีนต้นไม้
บินเลยอุ้ย ทะลุมาทะลุเจ้าต่อ
แอะ
ไม
เอง
่
มาเดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันบ้างดีกว่านะว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้างมีมือตบนะครับต้องใช้แน่นอนนี่เอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับอุ้ยเจ้าบีซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว
<laughs> นี่
ยี่ยายก็ซื้อแล้ว
ไหนลองไปดูดิว่าเป็นยังไงถ้าเราไปแกล้งเพื่อน
โอ้ย เดี๋ยวต่อวนกลับมานี่แป๊บนึงเนี่ยตรงนี้ของแกมันมีระดับความยากขึ้นไหมเนี่ย
เฮ้ยเออจริงด้วยมีปกติเอายากป่ะ
โอ้
เออ
ยากป่ะระดับยาก
เราไปยากเลยไปยากเลย
เลือกยากเลยเลือกยาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอายากใช่ไหม
เออ
ถ้าเราเลือกยากอ่ะตาพิกกี้มันจะสีแดงเออเนี่ยอ่ะเอาระดับความยากนะครับนี่เราแฟนคลับมาเล่นเราหลอกให้แฟนคลับมาโดนกินนะครับโดนพิกกี้กินนั่นเอง
น่าภูมิใจน่าภูมิใจเนาะ
เฮ้ยมันโอ้โหมันเร็ว
อุ้ยเร็วเร็วอุ้ยเร็ว
ตบ
มันเร็ว
มาก
อุ้ยมันเร็วเร็วเร็วเฮ้ยดิ
เลยเหรอ
หมีมาเร็วหมีมาเร็ว
ไม่ได้เจ้าต่อเรา
ไปแล้วไปแล้ววิ่ง
เฮ้ย
เอง
แล้ว
พิกกี้มันลื่นกล้วยได้
พิกกี้ลืมกล้วย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ของฉันเห็นเลยพิกกี้ลื่นกล้วย
ใช่
เฮ้ยมันตามเร็วมากอ่ะ
เฮ้ยพิกกี้วิ่งเร็ว
เร็วจริง
นี่ของคนอื่น easy ป่ะทำไมของคนอื่นมันช้าๆเฮ้ยเดี๋ยว
พิกกี้ของฉันนี่คือวิ่งตามเป็นจรวดเลยเจ้าต่อ
นี่ครับพิกกี้มาเต็มเลยโอ้ยดูดิตัวติดฉันแล้วอะ
พิกกี้จะฆ่าหมีแล้ว
วิธีดูพิกกี้ของเรานะครับก็คือตัวมันจะสีเข้มๆเห็นไหมทุกคนพิกกี้ฉันติด bug อะเห็นปะ
โอ้ยดีเลยทางสวรรค์เลยเจ้าต่อจะปีโดแกลองไปล่อมันหน่อยไหม
มาดิเฮ้ยมันไม่มาแฮะ
<laughs> แต่ของฉันเนี่ยมันตามติดฉันเลยวิ่งก็เร็วเอง
ตีไม่ได้อ่ะ
โอ้ยของฉันตามติดเหมือนกันวิ่งเร็วมาก
ของฉันมันติดเลยอ่ะช่วยเพื่อนได้ปะ
อ้าวสบายแล้ว
เฮ้ยตบพิกกี้ได้
เฮ้ยได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวฉันช่วยเอง
พิกกี้กระเด็นเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอเคขอบคุณมากเจ้าต่อฝากด้วยไปละ
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
พิกกี้จะฆ่าหมีแล้วพี่ต่อ
ฉันตบพิกกี้ให้นี่แน่ลงไปนี่ <laughs> เฮ้ยตบพิกกี้ได้ทุกคน
ลงไป ตบมันพี่ต่อตบมันพี่ต่อพี่ต่อตบมันเร็ว
ฮะเดี๋ยวนะพลิกต่อเหรอ
พี่ต่อพี่ต่อไม่ใช่พี่ต่อ
<laughs>
เมื่อกี้ฉันได้ยินนี่มีใครได้ยินบ้างว่าเจ้าหมีมันพูด
ไม่บอกว่าพี่ต่อไม่ใช่
ยายได้ยินยายได้ยิน
ตอนนี้ฉันตามใครไม่ทันเลยอ่ะทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย
โอ้ฉันตายลงมาข้างล่างใหม่
อ่ะ
อุ้ยพิกกี้
ฉันน่ะตามแกไม่ทันเจ้าต่อ
เดี๋ยวฉันตีพิกกี้ออกไป นี่แน่ไปพิกกี้มันติดอยู่ทุกคนสบายมากตอนนี้
ว้าวดีเลยดีเลยเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปหาแกนะเจ้าต่อ
มีแต่คนแบบผมพิเศษโชว์กันใหญ่เลยเหล่าแฟนคลับ
ไปแล้วไปแล้วฉันกำลังขึ้นอยู่อีกแป๊บเดียวน่าจะถึงเส้นชัยแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเราลื่นได้ปะโอ้ยลื่น <laughs> เราลื่นได้ <laughs> แม้แต่พิกกี้ลื่นเราก็ลื่นได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมจะปั๊มได้เป็นครั้งที่2แล้วที่ขึ้นมาคุณยายอยู่ข้างล่างตรงโน้นแด่เห็นปะคุณยายขึ้นมาเร็ว
นี่ใช่ใช่ใช่กำลังขึ้นอยู่ใกล้ถึงแล้วจ้า
คุณยาย shake hand กันหน่อย
ยี่ว้ายว้ายว้ายแกจะตบฉันทำไฮะฉันอุตส่าห์เพิ่งมาเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอเคมีผู้โชคดีโดนไปแล้วหนึ่งลาย
ทักทายเฉยๆไม่ทำให้ตกหรอกปะ
โอ้ยแกไว้ใจได้จริงๆใช่ไหมเจ้าต่อ
เรียบร้อยนี่ไงเราจะได้มงกุฎนะครับแล้วก็ได้เงินอีก200แล้วก็มาซื้อที่ร้านค้าได้พกพิเศษใช้
นี่
Robux หรอเดี๋ยว
แพงน่าดูเลยฉันว่า
229เลยนะเนี่ย
นึกว่ามันซื้อได้ทีนี้มันมีตะขอด้วย300ผมซื้อตะขอก่อนทุกคนมานี่ครับระดับยากนะครับเจ้าหมีอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ฉันอยู่นี่
เล่นนอกแล้ว
อ๋อเหรอนี่ฉันก็อยู่ข้างล่างเนี่ยนี่ครับผมปรับ
นี่
ไหน
เป็นระดับยากอยู่นี่เจ้าหมีมานี่เร็วมาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
<laughs> ไปแล้วจ้าไปไปไป
ไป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 
เดี๋ยวฉันจะช่วยทุกคนเองฉันจะใช้ตะขอปีนขึ้นไป
วิว speed speed
นี่เดี๋ยว ตะขอยากอ่ะโอ้โหพิกกี้เต็มเลยตะขอยาก
เพียบเลยไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วเนี่ย
ฉันปรับเป็นระดับง่ายแล้วช่วยพวกแกดีกว่าแต่เงินจะน้อยลง
ฮะ เหรอ
ใช่ลงมาข้างล่างสิ
อ่ะ มา
มาแล้วมาแล้ว
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วฉันปรับเป็นปานกลางยันเจ้าต่อ
ฉันเป็นระดับง่ายเดี๋ยวฉันช่วยพวกแกเองปั๊มเงิน
ไปไปไป
มาฉันจะตีดักให้
ใช่ข้างหลังมาแล้วของฉันตัวแรกเลยนะเดินมาจะต่อฝากด้วย
ได้เลยนี่เหรอ
ใช่โบ๊ะ
ตีไปแล้ว
นี่
นี่แหละ
เรียบร้อย
โอ้ยปิ
สวย
เป็นไง
วปิว
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เป็นไง นี่
วิ่ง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 
นี่ไง
เฮ้ยมันไม่อยู่กับฉันน่ะเฮ้ย
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
นี่ของใครไปลงไปหนึ่งโอเคเรียบร้อยหุยมาเป็นฝูงเลย
โอ้พิกกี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 ้
พิกกี้
พิกกี้ไว้
ตบพิกกี้ตบพิกกี้ นี่แหละตบพิกกี้แล้ว
เร็ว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 พี่ต่อมาเร็วเร็วเร็วเจ้า
นี่ของเจ้าหมีเหรอ
ต่อมายัง
หมีอยู่ข้างหลังข้างหลังหมีอยู่ข้างหลัง
อันนี้ของฉันที่เดินตามฉันมาเนี่ยไอตัวเนี้ยของฉัน
อ๋อเหรอมาเดี๋ยวยายตบให้
แกนี่โบ๊ะหน่อยแกนี่สักโบ๊ะหนึ่ง
ไม่แกนี่มันจะตบฉัน
โอ้โห
เอาเหร
ไม่ฉันจะตบเจ้าพิกกี้โอ้โหอยู่ใกล้มากเลยตบไม่ถึงไง
เออเนี่ยมันตามครูบอดี้เร็วมากนี่ระดับไหนเนี่ย
อยากจะเลือกดับยาก
ติดตูดเลย
โอ้ย
โอ้โห ระดับยากอยู่คนเดียวไง
นี่แน่ตบไปแล้วตบไปแล้วเรียบร้อย
เอ้ยกิ๊กตกไปแล้วเมื่อกี้
เร็วเร็วรีบวิ่งมาเร็วเร็ว
ใช่ อุ้ยนี่
มาเร็วมาเร็วหมีมาเร็วหมีมาเร็ว
ไปเข็นเข็นเข็น
มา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 
นี่
ว้า
มา
ฝูงพิกกี้ใครอ่ะ ว้า
ไม่ใช่ของฉันว้ายมีคนตบ
ว้าฉันโดนตบล่วงเลย
หมีไปแล้วหมีไม่อยู่แล้ว
นี่ไง
ได้เวลาคืนอาหารพิกกี้พิกกี้นี่ฉันคืนพิกกี้ฉันอยู่นี่แกจะขึ้นไปทำไมเล่าเรามาเล่นกันข้างล่างดีกว่าเจ้าพิกกี้โถเอาเปล่าเอาเปล่านี่โมโมโมมานี่แล้วพิกกี้ได้เวลาอาหารแล้วดูไปเห็นเราเด็กๆไหมกินได้หมดเลยเนี่ย
กินเลยนั่นแหละกินให้หมดเลยนั่นแหละกินให้อิ่มเลย
กินได้หมดเลย ทำไมออกมาข้างนอกแล้วโดนไฟฟ้าช็อตตุยเลยทุกคนข้างนอก
โอ้โห
หาไฟฟ้าช็อตเลยเหรอพี่ต่อ
เพราะฉันฮอตแงเลยไฟฟ้าช็อต
อ๋อที่มีคนหมั่นไส้พี่ต่อก็ได้ไฟฟ้าช็อตอะครับ
สภาพ
ก็คือแฟนคลับบอกว่าหมั่นไส้ขอช็อตพี่ต่อที มาแล้วนี่เก่งจริงก็มาสิเจ้าพิกกี้
มาดิมาดิว้าย
มาแล้ว
ว้าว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 ไฟช็อ
ว้ายโดนไฟช็อตเองเองเอง
กลัวที่ไหน
ตเอ
ยายโดนไฟช็อต
เล่า
า
เองเองเอง
มา
เนี่ยครับก็ล่ำลาไปกับ map พิกกี้นะครับคือตอนนี้ชุลมุนสุดๆ <laughs> พิกกี้เป็นฝูงเลยทุกคนใน tower แห่งนี้ไปแล้ว
ว้ายพิกกี้เต็มเลยหลบเร็วหลบเร็ว
หลับฝันดีขอให้เจอพิกกี้กันนะครับ bye
บายบายบาย
แหวะ
บายบายจ้า
บาย